รถมาถึงเป็นที่เรียบร้อย ชาวอุดรเจอกันครับ มื้อนี้นะครับ นี่ครับ พร้อมครับทีมงานเรา
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่หนองคายเราไปแล้วครับ แต่สิ่งของยังเหลือนะครับ จากที่นู่นนะครับ วันนี้ก็จะลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ธารน้ำใจช่วยน้ำท่วมเชียงราย ส่งต่อหนองคาย แล้วก็ส่งต่ออุดรนะครับ นี่ครับ ทีมงานเรานะครับ นี่ โอ้ มีทีมงานครูไพบูลย์ พี่นิว พี่นัท มหาเทพ พี่ขิง เรไร ผอ อะไรเนี่ย ผจก. โบนัสนะครับ แล้วก็หมู่ไหว ซาร่า กิ๊ก แนน เอี๋ยวลั่นทุ่ง พี่ท็อปแท็บ แล้วก็พี่วุฒินะครับ นี่ครับทีมงานเรา แล้วก็เจ๊อะไร บริษัทนะครับ บริษัทพี่อะไรผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> โทษที นี่ครับ นี่ครับ เตรียมไปบริจาคกันนะครับ วันนี้ ไป เจ๊นุ้ย เจ๊ยุ้ย เจ๊ยุ้ย เออ นี่ครับ เจ๊ยุ้ย นี่ครับ ยินดีขนส่งฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับที่อุดรนะครับวันนี้ แล้วก็ทีมงานจิตอาสาศิลปินเนาะ นี่ไปร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็เราก็กำลังจะเตรียมตัวกันแล้วครับ ตอนนี้ แล้วเราก็จะไปกัน ก็ตั้งแต่มานะครับ
ตากฝนมาตั้งแต่จากนู่นกับผม
อันนี้ตั้งแต่มา 3 วันแล้วนะ คนขับรถไม่ได้อาบน้ำนะครับ
ชุดเดิม ชุดเดิมใช่ไหม ชุดเก่า
3 วันแล้วนะครับ
นี่พี่อาบอยู่ครับ
3 วันแล้วไม่ได้อาบน้ำนะครับ ชุดเก่าเมื่อวานก็ชุดนี้ <laughs> วันก่อนก็ชุดนี้
ผมมีหลายตัวมีหลายชุด
นี่ครับ บริษัทอะไรนะ พัชชิตาทรานสปอร์ตนะครับ ก็ขอบคุณเจ๊ด้วยแล้วกันนะครับ ที่ส่งรถมาโดยไม่คิดค่าบริการขนส่งนะครับ นี่เหมือนเราเลย เราก็ไม่ได้คิดค่าบริการ น้ำมันก็น้ำมันเราเอง
แต่ตอนนี้น้ำมันจะหมดแล้ว
น้ำมันก็จะหมดแล้วด้วยนะครับ โอ้โห เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
ใช่
โดนด่าเราก็จะทำครับ โดนด่าด้วยครับ ผมโดนด่าด้วยนะครับ ก็ตามนั้นแหละไม่เป็นไร
ใจครับทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ ไม่โดนด่ายังไงเราก็จะทำนะครับ คติคำของเรานะครับไป ขอให้การทำบุญครั้งนี้ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆ แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวจะไปเห็นรอยยิ้มกับที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ตอนนี้อยู่อุดรเด้อพี่น้องหวานเจี๊ยบ
น้ำเข้ายัง